สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทอดไข่เอ้ยทอดไก่สูตรง่ายๆด้วยพี่น้องอันดับแรกในปีกไก่มันก็สิมีอันนี้มานำเด้อเขาก็ไปตัดออกเป็นส่วนเป็นส่วนมันจะมีตรงนี้มาด้วยแล้วก็เป็นเป็นปีกนะพี่น้องแล้วก็แบ่งครึ่งนะปีกแบ่งครึ่งเพื่อที่จะให้ความอ่าน้ำมันมันจะเข้าไปในตัวของมันได้เป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไม่ต้องกินชิ้นใหญ่แล้วพี่น้องให้มันกินชิ้นน้อยๆเขาก็กินได้หลายชิ้นแบบนี้ก็แบ่งครึ่งอันนี้ไก่ห้าสิบกว่าบาทนะพี่น้องห้าสิบกว่าบาทนะคะเราก็หมักใส่ใส่เกลือหน่อยนึงใส่รสดีหน่อยนึงแล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะพี่น้องแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวแบบน้องยังใส่กันนะพี่น้องก็มักไว้ข้าวนึงทีนี้เราก็ตั้งน้ำมันอ่อนๆมาดูกันนะพี่น้องมาดูผลงานว่าการทอดไก่ของกระถินน้อยจะเป็นยังไงนะคะนี่ตั้งไฟอ่อนๆ ขนาดตั้งไฟอ่อนนะพี่น้องไฟมันร้อนเต็มที่แล้ว นี่มาดูกันเราไม่ต้องพลิกบ่อยนะคะ ไม่ต้องพลิกบ่อยนะพี่น้องแต่อะไรมันให้มันอยู่ตัวก่อนแล้วค่อยพลิกนะคะให้เนื้อไก่มันอิ่มตัวก่อนค่อยพลิกทีเดียว มันจะได้ไม่ติดกระทะนะคะแล้วก็ไก่ก็จะชิ้นสวยงามนะจ๊ะพี่น้องทุกคน เออนี่ล่ะเจ้าก็เบิ่งไปบัดนี้เจ้าก็อันไปเรื่อยๆแล้วก็จะมาดูตอนจบนะคะไม่ได้ซื้อหลายก็ยังมาอยู่ผู้เดียวกินซ้ำนี่ถ้าไปซื้อเขาก็แพง นี่เนี่ยคอยดูอ่าทอดสองรอบนะคะพี่น้องขั้วนิดหน่อยแล้วก็กินกันยังสิละเมนูที่รังสรรค์อาหารไปแต่ละครั้งก็ทำเอาเองกับพยาบาลนะคะแต่ว่าเรื่องเธอกับว่าได้มีเวลาทายพี่น้องยากขั้นนะคะเหมือนนี่พวกนี้คลิปก็เลยเอ้าไหนๆก็ทำแล้วก็เลยถ่ายลงนะจ๊ะอืมสภาพนี่แหละสดๆเดียวๆทีแรกก็ตั้งไว้เรื่อยๆไม่ต้องใจร้อนนะพี่น้องไม่ต้องใจร้อนเออไฟก็ทำให้มันร้อนอย่างนี้ไปให้เขาได้อ่าให้เนื้อเขาได้แบบเคลื่อนยังล่ะ กินตัวบอกหรือยังของเขานั่นแหละเออไปเป็นสิเป็นยังไงนะพี่น้องอันนี้ก็ยังไม่สุกง่ายๆก็ปล่อยเข้าไปก่อนไฟอ่อนๆถ้ามันอ่อนมากก็เอาขึ้นอีกหน่อยนึง เออเอาขึ้นอีกหน่อยนึงให้มันมีความจวดจัดสักนิดนึงนะคะให้ไก่มันอยู่ตัวแล้วเวลาเราพลิกมันจะเหลืองสวยนะคะพี่น้องก็รอดูตอนจบเด้อนี่ละประมาณนี้ละการที่เขาเรียกนี่นะ นี่มาเบิ้งให้นี่เป็นกระแสบอละจะว่าอืมแล้วค่อยพลิกนะคะพี่น้องไม่ได้ใส่แป้งนะเออแต่พี่น้อยไม่ใส่แป้งเพราะว่าข่อยสิเป็นสูตรโบราณนะพี่น้องก็ต้องแป้งเอาเรียวๆเลยนะคะนัวรับรองมานัวเพราะว่ามีเกลือมีรสดีแล้วก็น้ำมันหอยแค่นี้สามอย่างพอ จักสูตรใดก็บ่รู้สูตรกะทิน้อยละกันนะจ๊ะอืม นี่จ้ะพี่น้องหลังจากที่เราพลิกไปพลิกมาสองรอบหนึ่งรอบนะพี่น้องอ่ามันก็จะเริ่มเซ็ตตัวอย่างนี้ค่ะนี่เริ่มเซ็ตตัวเริ่มกรอบเลยนะพี่น้องนี่เห็นปะเอาขึ้นมานี่ก็เลี้ยงหุยๆค่ะนะคะทอดให้ลูกให้หลานกินไปโรงเรียนจ้ะพี่น้องเนี่ยไก่แบบไม่ต้องใส่แป้งเลยนะคะทอดแบบสมุนไพรนะจ๊ะพี่น้องอืมอืม อืมแต่เขาใส่ตะเกียงเด้ออันไหนที่มันสุกก่อนก็ใส่ก่อนนะคะพี่น้องอืมเห็นไหมคะพี่น้องอืมโอ้สวยงามมาก อ่ะ พี่น้องสวยงามมากค่ะ สูตรกะทิหน่อยค่ะพี่น้อง อืม อืม เนี่ยสวยงามมากจ้ะสวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องแบบไม่ต้องใส่แป้งไม่ต้องอะไรแล้วก็กรอบอร่อยนะคะพี่น้องอย่างนี้อึ๊บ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 นี่พี่น้องเห็นป่ะค่ะสวยงามนี่รอบแรกกระทิงก็จะทอดสองรอบนะคะพี่น้องให้มันเสด็จนี้ก่อน เอ้ยว้าวพี่น้องน่ากินมากมายไก่ทอดสูตรกะทิน้อยเออ สวยงามตามท้องเรื่องเห็นป่ะพี่น้อง นี่รอบแรกจะมีอีกก็ทอดอีกนะครับพี่น้องเห็นป่ะสูตรกะทิน้อย โอเคเดี๋ยวเบิ่งรอบสุดท้ายแล้วค่ะจ้ารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายก็เหลืองกรอบแล้วนะคะพี่น้องเราก็จะใส่อันนี้พักไว้อย่างนี้เลยนะคะ อืม เหลืองงามมากเลยค่ะพี่น้องสวยงามตามท้องเรื่องปีกไก่ปีกไก่ทอดสูตรโบราณนะคะพี่น้องสูตรแบบไม่ต้องมีใส่แป้งนะคะสูตรนี้นัวอร่อยนะคะใส่เกลือรสดีแล้วก็อ่า ซอสหอยนะคะพี่น้อง อ่ะไว้ให้สะเด็ดน้ำนิดนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็จะมีจานรองอันนี้รอบแรกนี่รอบสองพี่น้องมาดูอู้อู้กรอบอร่อยพี่น้องอู้สุดยอดครับพี่น้องเชฟกระถินน้อยสุดยอด ไปซื้อที่ร้านเขาก็หลายบาทได้พี่น้องนี่เป็นร้อยได้นี่ นี่อันนี้ทำเองจัดจ้าน โอ้โหพี่น้อง ดู โอ้ยเป็นตะกัดตะสันโอเคได้พี่น้องสุดยอด บ๊ายบาย